นี่ผมมีเช่นเคยกับรายการ ChargeBreak Channel นะครับผมวันนี้เราก็จะมาต่อที่การรีวิว BFT X2 SS 01-1 นะครับผมDragon World สาย Sun Dragon นะครับผม มาดูกันดีกว่าในกล่องก็จะเป็น รีพลึบพลึบDragon World เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ Dragon World 38 ใบแล้วก็ ไอ Triple Card 14 ใบนะครับผมรวมชุดพร้อมเล่น 52 ใบ 1 กล่องเล่นได้เลยนะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีมันมีบางตัวที่ให้ใบเดียวแล้วก็ ถ้าอยากเก่งก็ซื้อ4ได้นะครับผมมาแกะกันดีกว่า โอ้ในอันนี้ชุดพร้อมเล่นก็จะแถมสนามที่เราไม่ได้เห็นมาสนานนะครับผม กลางให้ดูด้วยอ่ะ
เหมือนเดิมปะ
เหมือนเดิมนะครับผมมีอะไรอย่างนี้ นี่เนื่องจากเรารีวิวบัดดี้แต่เพลงเป็นแวนการ์ดคืออะไรอ่ะ โอเคมาดูกันดีกว่า หลักการแกะเหมือนเดิม อันนี้มีสุ่มหลังกล่องไหมครับ ไม่รู้อ่ะมันเคยรู้อะไรมั้งเนี่ยฮะ แบบนี้ต้องหักเงินเดือนที่ไม่เคยได้ <laughs> โอเคมา หลังกล่อง อ๋อเป็นแฟกนะครับผมนี่ เคยเห็นภาพหลุดมาอยู่ว่าเป็นแฟกแบบสวยงามมากนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าวิธีได้เนาะ ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่สวยนะครับผมแฟกเป็นดราก้อนโวนะครับผมให้มาใบเดียวพอ
ให้มาทำไมหลายใบ
มาดูกันครับว่าในกล่องมีอะไรบ้างมาอันนี้เป็นเบลตัวใหม่นะครับผม ชิ้นส่วนของเทพสุริยันเบลดราก้อนนะครับผมที่มี skill ในการ search หา บอลโซเล่ใช่ไหม
บัตโซเล ใช่
ครับผม ใช้บอลโซเล่ร่างไหนก็ได้เนาะ
นำใช่บันนำเฉพาะบัตโซเล
บอลโซเล่ใช่ไหม ครับให้มาทั้งหมด5ใบนะครับผมเป็น buddy rare 1ใบแล้วก็ ธรรมดาอีก4ใบนะครับผมเป็น buddy ได้เลยพร้อมเล่นเลยครับผม ต่อไปก็จะเป็น เฮ้ยเฮ้ยเชาะเฮ้ยเชาะยังไงดีให้เห็น โล่เดี๋ยวผมหยิบอย่างนี้กันโล่นะครับผม4ใบนะครับผมเป็นโล่ที่มี skill ที่ดีมากนะครับผมก็คือยกเลิกการโจมตีเราจะสามารถไล่การ์ดนี้ได้ก็ต่อเมื่อ เราไม่มีคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งแล้วเราไม่มี monster ในช่องกลางนะครับผมก็คือยกเลิกการโจมตีนั้น จากนั้นหากเรามีมังกรสุริยันจั่วหนึ่งถ้ามีนีโอดราก้อน ได้ gauge ถ้ามีมังกรดำหนึ่งได้พลังชีวิต1หน่วยโอ้ไม่เห็นไม่เห็นนี่อ่ะ เป็น triple card นะครับผมให้มาทั้งหมด4ใบคุ้มเลยโอ้เยี่ยม จะยิงจะเอาไปใส่ deck แยกก็ได้นะใส่ดราก้อนโวล้วนก็ได้ใส่Star ล้วนก็ได้ใส่ Darkness ล้วนก็ได้นะครับผมดีดีดีแต่ใส่อย่างเงี้ยแหละดีแล้วถ้ามีบาโซเล่อยู่ก็ได้ใส่ไปครบเลย ให้มา4ใบนะครับผม ต่อไปเป็น ฮึบไม่โฟกัส Dragon Force นะครับผมDragon Force ร่างแห่งสุดยอดสุริยันนะครับผมเป็น triple card นะครับผมเงื่อนไขการปลดปล่อยง่ายมากเลย มีบาโซเลไซส์3จบ ก็ไคโฮได้แล้วเกมต้องจ่ายนะครับผม skill ก็คือเมื่อเริ่มต้น Final Phase ก็ stand การ์ดนี้แล้วก็ มันสามารถโจมตีใน Final Phase ได้นะครับผม แล้วก็เราสามารถ call monster ไม้ตายจากบนมือแล้วจากช่อง drop จากบนมือหรือช่อง drop ได้1ใบโดยจ่าย call cost นะครับผม การ call แบบนี้จะไม่นับว่าเป็นการ impact call นะครับผมเรายังสามารถ impact call ซ้ำได้อีกรอบหนึ่งนั่นเอง เป็น triple card นะครับผมให้มีอีก4ใบคุ้มเลยคุ้มเลยชุดเนี้ย ต่อไปเป็น บอลโซเล The End of Ball Break นะครับผมเป็น Impact Mon นะครับผม ไซส์3พลัง 10,000 Defense 10,000 3 cri นะครับผมก็คือ ต้องcall cost ก็คือแค่วางทับบอลโซเลหรือบอลดากอนในชื่อการ์ดนะครับผมแล้วก็จ่าย3 gauge skill ก็คือถ้าเราใส่ item ที่มีการปลดปล่อยมีปลดปล่อยอยู่นะครับผมการโจมตีของการ์ดนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้แต่ลด damage ได้นะ จะแค่ห้ามยกเลิกอย่างเดียวครับผมแล้วก็เมื่อ link attack กับ item สุริยันนะครับผมยิง 5 หน่วย ความเสียหายไม่สามารถลดลงได้ ไม่สามารถ reduce ไอ้5หน่วยนี้ได้ แต่ว่า reduce การโจมตีของมันเองได้นะครับผมดี เก่ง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 โอ้ย <laughs> โดนยิงหน้ามาแล้ว ต่อไปนะครับผมให้เป็น บอลโซเลอิเมจินนะครับผมบอลวิญญาณให้เป็นไซส์0ให้มาทั้งหมด 4 ใบนะครับผม ความสามารถนะครับก็คือเมื่อจบการต่อสู้ที่การนี้โจมตีนำเข้า เราสามารถนำการนี้เข้าสู่ soul มังกรสุริยันใบอื่นบนสนามได้นะครับผมตีเสร็จมุดยัด soul เพิ่ม wave ได้นะครับผม เป็นเพิ่ม wave แล้วก็ยัด soul ไป แล้วก็ skill ต่อมานะครับผมเมื่อจบการต่อสู้ของมังกรสุริยันที่มี การนี้อยู่ใน soul โจมตีนะครับผม หากคู่แข่งมี monster ช่องกลางนำไปสู่เข้าสู่ช่อง gauge แล้วก็เพิ่มขึ้น1หน่วยนะครับผมก็คือได้1 gauge 1 1 1เลือดนั่นเองแต่ต้องอยู่ใน soul ของบอลโซเลนะ ให้มา4ใบนะครับผมวิญญาณ ต้องเป็นบอลโซเลอย่างเดียววะอ๋อไม่ต้องต้องเป็นขอแค่มังกรสุริยันเท่านั้นนะครับผมไม่ต้องบอลโซเลก็ได้ อยู่ในเบลก็ได้ ไปต่อไปนะครับผม บอลชายบัสเตอร์นะครับผมเอาไว้ยิงได้1ใบ เอฟเฟกก็คือ cast cost ก่อนนะครับ1 gauge 1เลือด แล้วก็เคาน์เตอร์ทำลายมอนช่องกลางคู่แข่ง จากนั้นถ้าเรามีบอลโซเลอยู่ทำลายกะบนสนามได้อีก1ใบ ก็คือยิงมอนก่อนช่องกลาง1แล้วก็ถ้าเรามีบอลโซเลก็เลือกทำลายการ์ดได้อีก1ใบนะครับผมทำลายการ์ดนะใช้คำว่าทำลายการ์ด ไปต่อไปเป็น ศึกชิงพิซซ่านะครับผม อันนี้นะครับผมก็คือจ่าย1 gauge แล้วก็เรื่องมังกร ลุกมังกรสุริยัน1ใบบนสนามเรานะครับผมแล้วก็ถ้าคู่แข่งไม่มีช่องกลางก็ยิงใส่หน้าคู่แข่งอีก1หน่วยดีนะครับผมเพิ่ม wave ได้ปั่น wave ได้แต่ต้องลุกมังกรสุริยันเท่านั้นนะบอสโซเล่ก็ลุกได้นะ ให้มา2ใบนะครับผม ใบต่อไป บัดดี้ของเทพสุริยันนะครับผมให้มาทั้งหมด2ใบ skill ก็คือ รายการนี้ได้เมื่อเรามีมังกร สุริยันบนสนามนะครับผม เอา2ใบบนสุดเข้า gauge ถ้ามีบอสโซเล่ได้2หน่วยแล้วก็จั่ว1ใบนะครับผมดีดีดีก็คือไล่แน่ๆได้2 gauge แล้วก็ถ้าเรามีบาโซเล่ได้อีก2เลือด2จั่วดีครับผมให้มาทั้งหมด2ใบนะ ถ้าอยากได้ครบ4ก็ต้องซื้อ2กล่องนะครับผม ต่อไปเป็นสุดยอดมังกรสุริยันบอลโซเลนะครับผมร่างเก่า art ใหม่นะครับผมทุกคนรู้ skill อยู่แล้วแต่ถ้าใครยังไม่รู้ก็จะอ่านให้ฟังได้นะครับผม ขอนะครับผมจ่าย2 gauge 1ใบบนสนามเข้า soul กะ monster นะครับตราบใดที่การ์ดนี้อยู่ใน soul ตราบใดที่มี soul อยู่ใน monster นี้นะครับผมขออภัยอ่านผิด monster นี้ได้รับบวก1 cri แล้วเมื่อพลังชีวิตเราได้รับความเสียหายก็คือ reduce 1หน่วยนั่นเอง แล้วก็มีเคาน์เตอร์จ่าย1 gauge ยิงช่องกลางนะครับผม ดีนะครับมี double attack แล้วก็ soul guard เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมให้มา3ใบนะครับผม ใบต่อไปโอ้อันนี้จะเป็นตระกูลบันเบลทั้งหมดเลยนะครับผม มังกรสุริยันเบลดราก้อนนะครับผมโอ้โหอันนี้ตั้งแต่ภาคดีที่บดีนะครับผมแล้วก็มี มังกรแห่งดวงตะวัน ส่องประกายเบลดราก้อนนะครับผมเบล แล้วก็มี เบลนี้ร่างแห่งไม้ตายเบลดราก้อนนะครับผมนี้ที่คนหากันก็ดีนะเก่งเก่งจ่ายหนึ่งเลือดได้3 gauge นะใช่ เป็น art แบบ BR สีขาวที่ไม่ฟลอยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น เมล่าเบดเอ้ยแฟลแฟงนะครับผมเอาแฟลแฟงก่อนแฟลแฟงให้มาใบเดียวนะครับผม ถ้าอยากได้ครบก็ต้องมา4กล่องนะครับ ต่อไปเมล่าเบดดราก้อน SD นะครับผมให้มา2ใบ ไอตัวเล็ก ต่อไปก็เป็นแฟลแฟงดราก้อนนะ SD นะครับผมไอตัวเล็กที่ tattoo น่ารักเลยนี่ให้มา1ใบนะครับผมเอ้ยให้มา2ใบ ต่อไปโล่แห่งมังกรสุริยัน ดราก้อนชิลโล่แห่งมังกรสุริยันให้มาทั้งหมด4ใบนะครับผมครบเลย เพราะฉะนั้นอันนี้เล่นมาก็จะให้ทั้งหมดโล่8ใบนะครับ ต่อไปก็จะเป็น set item อย่างละใบนะครับผมคุ้มเลย หมัด <laughs> หนึ่ง หมัดอีก2นะครับผมหมัดปกป้องได้ อันนี้เป็น Dragon Force นะครับผม โอ้ชื่อง่ายๆเลย Dragon Force ต่อไปนะครับผมก็เป็น Dragon Force หมัดตรงพิฆาตนะครับผมนี่ดูเอฟเฟกต์เอานะครับ ต่อไปก็เป็น Dragon Force ร่างแห่งไม้ตายนะครับผม อ่ะหมดอย่างอ๋ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อันนี้เป็น Ball Burst Smasher นะครับผม Impact Mon อันนี้จะเป็น Impact Mon รัวๆเลย ให้มา 2 ใบนะครับผม ต่อไปเป็น Brawl Dragon Grateful Brawl Lariat นะครับผม ให้มาทั้งหมด1ใบกี่ใบเนี่ย1ใบนะครับผม ต่อไปเป็น Ball Saucer Overrush นะครับผม ให้มา ชึบกี่ใบเอ่ย1ใบนะครับ ต่อไปเป็น Ball Eternal นะครับผม Ball Sole Eternal Ball Blaster นะครับผมคีอนันต์นั่นเองดีนะครับผมให้มาทั้งหมด อ่ะ1ใบนะครับผมทั้งหมดแล้วต่อไปก็จะเป็นแค่ flag ใบนี้นะครับผมน่า แค่ flag แค่นี้ก็สวยแล้วนะ ก็โอเคครับยังไงก็วันนี้ก็หมดแค่นี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวถ้าซื้อชุด RC เมื่อไหร่เดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูกันนะครับผมยังไงก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย